ซึ่งเรื่องนี้มันก็เริ่มมาจากชาวกัมพูชาเขาก็แชร์ภาพข่าวจากทางฝั่งไทยแหละนะครับที่พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงหรือจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำโขงนะก็มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมอยู่นะตอนนี้ ซึ่งทางฝั่งของชาวกัมพูชานะครับเขาก็มองว่าน้ำโขงเนี่ยไหลผ่านไทยผ่านลาวมาแล้วก็จะมาที่กัมพูชาอย่างแน่นอน แล้วประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่กัมพูชานะครับมีเมืองใหญ่ที่สุดในประเทศอย่างพนมเปญซึ่งอยู่ใกล้กับแม่น้ำโขงมากๆด้วย ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวกัมพูชาที่เข้ามาแสดงความเห็นนะครับ ก็ค่อนข้างจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูไปทีละความเห็นกันเลยครับ ความคิดเห็นหนึ่งนะครับเขาบอกว่า คือถ้าระดับน้ำฝนนะครับไม่ลดลงเลยระดับน้ำโขงเองยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและถ้าไม่ลดลงเลย มันก็มีโอกาสที่จะมาถึงพนมเปญได้ โดยคนนี้นะครับก็บอกว่าในช่วงเหตุการณ์น้ำท่วมในปี สองพันสิบเอ็ด ที่พนมเปญในตอนนั้นน้ำท่วมพนมเปญหนักมากๆแล้วก็เกิดความเสียหายมากๆเลย ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นน้ำโขงในแถบประเทศไทยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นสูงอะไรมากมาย แต่ตอนนี้มันสูงมากๆในระดับที่จังหวัดที่ไม่เคยท่วมหรือไม่ค่อยมีน้ำท่วมก็ท่วมด้วยเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอดูว่าระดับน้ำจะลดลงหรือไม่ หวังว่าจะมาไม่ถึงที่พนมเปญนะ แต่ในบางพื้นที่ของกัมพูชาก็อาจจะท่วมก็เป็นได้ ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับบอกว่าถ้าไม่มีมวลน้ำเพิ่มเติมมากกว่านี้ยังไงก็ไม่มาท่วมพนมเปญหรอก หรือไม่ก็เกิดเหตุการณ์ท่วมเพียงเล็กน้อยในบางพื้นที่เท่านั้น แต่ไม่ได้ถึงขั้นที่จะสร้างผลกระทบในวงกว้าง อันนี้คือการวิเคราะห์ของอีกคนนะครับ ขณะที่บางคนนะก็บอกว่าสามารถลุ้นได้แค่ระดับน้ำโขงเท่านั้นเลย และก็ลุ้นไม่ให้ฝนตกไปมากกว่านี้ ก็หวังว่าจะไม่มีการระบายน้ำจากเขื่อนในจีนหรือไม่ก็ลาวที่ทำให้ระดับน้ำโขงนั้นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะ เพราะไม่เช่นนั้นนะประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยแน่ๆ โดยที่เขาพูดถึงนะครับก็คือพนมเปญเองก็เคยเกิดปัญหาน้ำท่วมบ่อยด้วยเช่นกันนะครับที่เกิดผสมผสานระดับน้ำโขงที่สูงแล้วก็ฝนตกหนักในพื้นที่ด้วยแค่นั้นนะครับก็ทำให้มีโอกาสเกิดน้ำท่วมได้ ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับบอกว่า ปัญหาของพนมเปญก็คือระบบระบายน้ำที่อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นมีประสิทธิภาพแบบที่เมืองของไทยมีนั่นแหละนั่นคือความเสี่ยงที่ทำให้เกิดน้ำท่วมเลย โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญกับการควบคุมระดับน้ำเป็นส่วนสำคัญมากๆ แต่จะเห็นได้ว่าขนาดว่าไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี น้ำก็ยังท่วมได้อยู่ มีระบบระบายน้ำก็ยังทำอะไรไม่ได้ ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็บอกว่าแต่ผมคิดว่าระบบระบายน้ำในพนมเปญน่าจะดีกว่าหลายๆเมืองที่อยู่ใกล้กับริมฝั่งโขงของประเทศไทยอีกนะ พนมเปญเป็นเมืองที่ใหญ่ยังไงการลงทุนระบบระบายน้ำน่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าอยู่แล้ว เอาไปเทียบกับยุคสมัยก่อนไม่ได้หรอกนะ การพัฒนามันก็เพิ่มขึ้นและอาจจะมีการปรับตัวและทำให้สามารถรองรับได้ ขณะที่ความเห็นของคนถัดมาอีกครับบอกว่าถ้าบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำไม่น่าจะรอดแน่ๆนะครับ เขาบอกว่าปริมาณน้ำฝนคนนี้นะครับก็ให้ความเห็นว่ายังอาจจะเพิ่มขึ้นและก็มีอย่างต่อเนื่องได้อีก ก็มีโอกาสที่น้ำโขงจะล้นออกจากตลิ่งมาได้ แต่ไม่น่าจะไปถึงพนมเปญในระดับที่เป็นปัญหาอะไรมากมายนะ เต็มที่อาจจะมีพื้นที่เกษตรรอบๆก็เท่านั้น ความเห็นของอีกคนครับบอกว่าไม่อยากจะคิดถ้าเหตุการณ์คล้ายๆกับในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ที่น้ำท่วมครั้งใหญ่เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ของกัมพูชา คือกัมพูชาไม่ได้เหมือนไทยเลยนะ ในไทยน่ะเห็นได้จากข่าวรู้ได้เลยว่าเวลาเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นมา ความช่วยเหลือนั้นหลั่งไหลมาจากทั่วประเทศ นั่นคือประเทศที่ประชากรเยอะ ความช่วยเหลือก็เยอะตามขึ้นไปด้วย และการช่วยเหลือของหน่วยงานในพื้นที่ก็ดูมีประสิทธิภาพมากกว่า ที่น่าห่วงก็คือหลายๆพื้นที่ในกัมพูชาไม่สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือในระดับแบบที่ไทยทำได้นะสิ ดูขนาดที่ลาวยังดูเป็นปัญหาเลย ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็บอกว่าจากที่เคยมองว่าการมีเมืองใหญ่อยู่ใกล้กับริมแม่น้ำโขงนั้นเป็นข้อดี เป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำขนาดใหญ่ ตอนนี้ผมกลับรู้สึกกังวล และก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีเมืองอยู่ตรงนี้แล้วแหละ ดูได้จากเวียงจันทร์เลย เวียงจันทร์ของลาวนั่นเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของลาวและเป็นเมืองหลวง คือพอน้ำท่วมในเมืองที่สำคัญทางด้านเศรษฐกิจมากๆ มันก็ยิ่งส่งผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจไปกันใหญ่ การทำมาหากินก็ยิ่งยุ่งยากขึ้นไปอีก แต่สังเกตเมืองของไทยสิ ก่อนหน้านั้นนะผมก็เคยคิดนะว่าเมืองของไทยริมฝั่งโขงนี่เต็มไปด้วยเมืองเล็กๆน้อยๆทั้งนั้นเลย ไม่ค่อยมีเมืองใหญ่ แต่พอเป็นบริบทนี้กลับเป็นข้อดีซะอย่างนั้น ผลกระทบทางเศรษฐกิจก็อาจจะมีเฉพาะในบางพื้นที่ไม่ได้ส่งผลกระทบไปทั่วประเทศ แต่พอเป็นกรณีของเวียงจันทร์กับพนมเปญนี่ก็ดูเป็นอะไรที่น่าห่วงมากๆเลย ซึ่งมีคนเข้ามาตอบกลับในความเห็นนี้นะครับ ก็บอกว่า เมืองที่อยู่ใกล้แม่น้ำโขงและดันเป็นเมืองหลวงด้วย บางทีนี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ประเทศเติบโตได้ช้าก็เป็นได้นะ โดยเฉพาะในช่วงเวลาถ้าย้อนกลับไปดูในช่วงที่มีเหตุการณ์น้ำท่วมในช่วงเวลาต่างๆ คือมันส่งผลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยตรงเลย เพราะว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด และทั้งลาวกับกัมพูชานั้นก็คล้ายๆกันเลย แต่พอเป็นที่เมืองไทยต่อให้มีเหตุการณ์น้ำท่วมก็จะเห็นได้ว่า เมืองใหญ่ที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจก็ไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด ขณะที่ชาวกัมพูชาบางคนนะครับก็บอกว่าตอนนี้ต้องติดตามสถานการณ์และการรายงานสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงเพื่อจะได้เตรียมตัวเอาไว้ อย่างไรก็ตามผมไม่คิดว่าน่าจะมาถึงพนมเปญเต็มที่ก็อาจจะแค่ระดับน้ำที่สูงขึ้นในแม่น้ำโขงก็เท่านั้น นี่คือในมุมของคนที่ มองว่าไม่น่าจะมาถึงนะครับ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า มันจะไม่มีโอกาสมาถึงได้อย่างไรกันล่ะ ก็ในเมื่อพนมเปญมีประวัติการเกิดน้ำท่วมนะ คือน้ำท่วมในพนมเปญน่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงสูงขึ้นเลย แล้วมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องในปัจจุบันนี้โดยตรงด้วย ก็ต้องดูกันต่อไปว่าถ้าฝนยังตกหนักอยู่ และดันมาตกอยู่แถวๆพนมเปญด้วยแบบเนี้ย นั่นคือเรื่องที่น่ากังวลมาก ความเห็นของอีกคนครับบอกว่าหวังแค่เพียงจีนไม่ปล่อยให้มีการระบายน้ำออกมาอีกแค่นั้นแหละพนมเปญความเสี่ยงที่จะถูกท่วมก็จะน้อยลง บ้างก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าไม่น่าจะท่วมพนมเปญหรอกนะ คิดว่าระดับน้ำที่สูงของแม่น้ำโขงก็จะค่อยๆไหลลงผ่านลาวมาที่กัมพูชาแล้วก็ไปถึงที่เวียดนามในที่สุด ระดับน้ำ อาจจะมาไหลในช่วงของที่ผ่านประเทศไทยแล้วก็ผ่านลาวในระดับที่สูงขึ้นแต่หลังจากนั้นก็อาจจะลดลงไปสู่ที่กัมพูชาอาจจะท่วมเพียงน้อยนิดก็เป็นได้หรืออาจจะไม่ท่วมเลย อันนี้ก็เป็นการคาดเดาของคอมเมนต์เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนครับบอกว่า แต่อย่างไรก็ตามถ้ามันมาคนละแบบล่ะถ้าเป็นคนละกรณีน้ำที่ไหลลงมาน่ะมันเยอะจนเกินไปเนี่ยผมคิดว่าสำหรับกัมพูชาหลายพื้นที่ยังไงก็รับน้ำไม่ไหวอยู่แล้วประวัติศาสตร์มีให้เห็น ขณะที่ชาวกัมพูชาในอีกมุมนะครับเขาก็ให้ความเห็นความกังวลในอีกมุมนะฮะเขาบอกว่าแต่ผมรู้สึกว่าพนมเปญโอกาสสถิติในการที่จะเกิดความเสี่ยงที่จะมีน้ำท่วมมันบ่อยครั้งมากกว่าในพื้นที่ที่อยู่ใกล้แม่น้ำโขงของประเทศไทยเยอะเลยนะแต่จะเห็นได้ว่าณตอนนี้ภาพแต่ละภาพที่ออกมามักจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำโขงซึ่งอยู่ทางฝั่งประเทศไทย จะเห็นได้ว่าพื้นที่เหล่านั้นน่ะโอกาสการเกิดน่าจะน้อยกว่าพนมเปญซะด้วยซ้ำถ้าดูสถิติย้อนหลังไป ยี่สิบ ปี อย่างไรก็ตามความถี่ที่เกิดน้ำท่วมของพนมเปญมันท่วมบ่อยครั้งมากๆจนเป็นที่น่ากังวลนะสิอย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่แม่น้ำโขงแต่มีแม่น้ำตนเลสาบด้วยคือไหลมาบรรจบกัน ยิ่งถ้าปริมาณน้ำไม่ได้ลดลงเลยนะทั้งสองสายนี้ยิ่งทำให้มันไหลเข้าสู่ตัวเมืองคือมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากกว่าทางฝั่งประเทศไทยซะอีกและตอนนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญกับน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำโขงคุณก็ลองจินตนาการต่อไปเอาแล้วกันว่ามันจะต้องมีการตั้งตัวไว้แล้วล่ะสำหรับเรื่องนี้เพราะมันง่ายมากๆเลยถ้าระดับน้ำสูงยังไงก็ไหลเข้าสู่ตัวเมือง ความเห็นถัดมาครับบอกว่าโอ้โหถ้าคุณจะพูดอย่างนี้นะการเกิดน้ำท่วมในพนมเปญ ประเด็นก็คือมันไม่ใช่แค่จะท่วมหรือไม่ท่วมแต่ถ้ามันท่วมขึ้นมาผมเชื่อว่ามันจะเป็นปัญหาที่หนักกว่าหลายๆเขตเมืองของประเทศไทยหรือแม้แต่เวียงจันทร์ของลาว หรือหลายๆพื้นที่ของลาว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพนมเปญเปรียบเสมือนเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในราบลุ่มแม่น้ำโขงนับตั้งแต่ไทยลาวมาที่กัมพูชาพนมเปญก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ที่สุดแล้ว ทีนี้มันจะสร้างปัญหาได้มากๆเลยเพราะว่านี่ก็คือเมืองที่หนาแน่นที่สุดของกัมพูชาด้วยเช่นกัน มันคนละกรณีกับไทยนะที่มักจะเป็นเมืองเล็กๆน้อยๆระหว่างรายทางในความหมายของผมก็คือถ้ามันท่วมขึ้นมาเนี่ยปัญหามันเยอะกว่านั้นตั้งแต่เรื่องของความเสียหายที่เกิดกับสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในตัวเมืองไล่ไปตั้งแต่ถนนบ้านเรือนแล้วยิ่งถ้าย้อนดูสิบปีให้หลังพนมเปญก็ถือว่าเติบโตเร็วมากๆมีการเกิดขึ้นของสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆมากมายความหนาแน่นมันน่าจะเพิ่มขึ้นไปจากเดิมมากกว่าเมื่อตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นแล้วความเสี่ยงถ้าพูดถึงความเสี่ยงประเทศไทยเกิดได้นั่นก็แปลว่าพนมเปญเองก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมได้ด้วยเช่นกันเมื่อเทียบกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ซึ่งในโซนนั้นผมคิดว่าปัญหาน้ำท่วมมีให้ถูกพูดถึงน้อยมากๆเลย คือมันน้อยกว่ามากเมื่อเทียบกับทางฝั่งพนมเปญกับความเสียหายที่เกิดขึ้น แต่จะเห็นได้นะตอนนี้ในพื้นที่ที่เราคิดว่าเป็นปัญหาน้อยกว่าของไทยเนี่ยยังเป็นปัญหาเลยนะตอนนี้สำหรับประเทศไทย ก็คิดดูเอาแล้วกันว่าพนมเปญที่เป็นเมืองใหญ่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้กับแม่น้ำโขงไหนจะใกล้กับแม่น้ำโตนเลสาบด้วย คือประเด็นถ้าจะเทียบในเรื่องของสเกลน้ำที่มีระดับน้ำที่สูงต่อให้คาดหวังว่าระดับน้ำของแม่น้ำโขงจะลดลง แต่พอมาดูกับการที่มีฝนตกแล้วก็มีแม่น้ำโตนเลสาบด้วยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะบอกว่าไม่กังวลเลยก็คงจะไม่ใช่ ซึ่งความเห็นของคนที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าถ้าเป็นสองสัปดาห์ก่อนผมก็ไม่ค่อยคิดเรื่องนี้นะไม่ค่อยกังวลเลยเพราะว่าต่อให้พนมเปญเกิดน้ำท่วมรุนแรงในช่วงไม่กี่สิบยี่สิบปีที่ผ่านมาแต่ในตอนแรกผมก็ไม่ค่อยสนใจและก็ไม่ค่อยกังวลมากนักแต่พอเห็นในข่าวบอกว่าในพื้นที่นั้นของไทยแค่เกิดน้ำท่วมเป็นระยะระยะเท่านั้นไม่ได้เกิดน้ำท่วมหนักหนาสาหัสแต่ในวันนี้มันท่วมแบบหนักหนาสาหัสมากๆในพื้นที่ที่ใกล้แม่น้ำโขงของไทยก็เป็นสิ่งที่จะต้องเอากลับมาคิดและก็กังวลบ้างแล้วแหละ ต่อกันที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าใครกันบอกว่านั่นไม่กระทบกับเศรษฐกิจของไทย ประเด็นก็คือต่อให้เป็นเมืองเล็กๆน้อยๆของไทยที่หลายๆคนเรียก แต่พอรวมกันมาออกหลายๆเมืองนั้นก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของไทยได้เลยนะ อย่าลืมนะว่าน้ำท่วมนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ทางตอนเหนือของไทยเลยทางตอนเหนือของไทยก็อยู่ไกลจากกัมพูชาไปไกลมากๆผมจำชื่อจังหวัดไม่ได้แล้วแต่พื้นที่นั้นน่าจะท่วมหนักที่สุดจนมาเป็นปัญหาอยู่ในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยณตอนนี้อย่างไรก็ตามกัมพูชาไม่ต่างจากการได้รับน้ำจากหลายๆประเทศที่อยู่ตอนเหนือไล่ลงมาเรื่อยๆเลยเหมือนกับว่าเป็นน้ำที่ผ่านการท่วมจากพื้นที่อื่นๆจากทางตอนเหนือค่อยๆไหลลงมา ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าเกรงว่ามันจะไม่ค่อยๆไหลลงมานะสิ มันจะมาแบบส่งผลกระทบมากๆเลยทีเดียวแต่อย่าได้วิตกกังวลจนเกินไปอย่างไรก็ตามคุณควรติดตามการรายงานสถานการณ์ข้างหน้าเกี่ยวกับระดับน้ำในแม่น้ำโขงจะดีกว่า ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับอีกนะครับก็บอกว่าสำหรับคุณไม่กังวลก็ไม่เป็นไรนะไม่วิตกกังวลก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับผมเคยเจอประสบการณ์น้ำท่วมหน้าบ้านมาแล้วเพราะฉะนั้นพนมเปญน่ะมีความเสี่ยงที่จะท่วมได้ง่ายมากๆก็หวังว่าจะไม่มีเขื่อนที่ไหนปล่อยน้ำมาเพิ่มอีกนะรู้สึกว่าหลายๆคอมเมนต์นะครับเขาจะพูดถึงการปล่อยน้ำของเขื่อนมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนนะครับก็หนีไม่พ้นเขื่อนที่อยู่ทางตอนเหนือนะไม่น่าจะใช่ของไทยไม่ได้เกี่ยวกับไทยหรอกนะครับเพราะว่าไทยถ้าปล่อยและท่วมเองแบบนี้ก็คงไม่ใช่แล้วแหละ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าคุณต้องรอดูแล้วก็ดูว่ามันท่วมจริงหรือเปล่านะระหว่างที่ผ่านมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย ผมเชื่อว่าในพนมเปญน่าจะปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้มันระบายน้ำได้แล้วแหละ ผมคิดว่าต้องให้มันค่อยๆใกล้ที่จะเกิดขึ้นจริงก่อนนะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็แค่วิตกกังวลเฉยๆ ต่อให้อ้างว่าพื้นที่ในแถบนั้นของทางฝั่งไทยไม่ค่อยท่วมหรือไม่ค่อยท่วมหนัก แต่วันนี้มันท่วมหนักแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูระดับน้ำอยู่เรื่อยๆ ว่ามีโอกาสที่จะมาถึงพนมเปญได้หรือเปล่าสำหรับผมคิดว่ามันยังไกลตัวอยู่นะสำหรับพนมเปญถึงแม้ว่าเมืองของเราจะเคยมีประวัติในการเกิดน้ำท่วมมาในช่วงไม่กี่สิบปี แต่นั่นก็จำเป็นจะต้องดูเป็นสถานการณ์ไป ขณะที่บางคนนะครับก็ไม่รู้ว่าเอาไปเปรียบเทียบได้ยังไงนะครับเขาก็บอกนะครับว่าที่เมืองไทยที่ลาวแค่น้ำท่วมคุณไปดูที่เวียดนามสิแทบจะได้เปลี่ยนบ้านกันใหม่อยู่แล้วบ้านนี้พังไปทั้งหลังเลยทีเดียวนั่นคือปัญหาที่พายุเข้าในช่วงที่ผ่านมาเวียดนามก็โดนหนักไม่แพ้กันเรียกได้ว่าแทบจะรับพายุไปเต็มๆกันเลยทีเดียว ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าผมยังเคยเห็นคนพูดถึงเรื่องของการเป็นเมืองใหญ่ที่อยู่ใกล้แม่น้ำโขงอยู่เลยแต่พอเป็นสถานการณ์นี้กลับรู้สึกว่าอยากจะย้ายเมืองใหญ่ออกห่างจากแม่น้ำโขงให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคิดไปคิดมาหลายๆเมืองที่อยู่ห่างจากแม่น้ำโขงออกไปนั่นน่ะมันดีกว่ามากๆเลยนะนั่นเป็นผลดีกว่าการอยู่ใกล้แม่น้ำไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปเพราะน้ำท่วมแต่ละทีต่อให้เป็นเขตเศรษฐกิจที่ดีอย่างไรก็ตามนะน้ำท่วมครั้งหนึ่งนี้ก็เรียกได้ว่าหายไปหมดเลยทีเดียวต่อให้ทำเมืองออกมาดีแค่ไหนก็ตามถ้าต้องมานั่งคิดถึงเรื่องของระดับน้ำว่าจะมาถึงเมืองของเราไหมอยู่ตลอดแบบนั้นน่ะผมขอใช้ชีวิตอยู่ในเมืองที่ห่างไกลจากแม่น้ำออกมาจะดีกว่า ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่ามันก็เป็นธรรมดาของเมืองที่อยู่ใกล้แม่น้ำนะถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ในเมืองริมแม่น้ำจริงๆแม่น้ำขนาดใหญ่จริงๆคุณจะเห็นว่าระดับน้ำขึ้นน้ำลงมันก็เป็นเรื่องปกตินั่นคือธรรมชาติเลยแต่การที่น้ำมันเยอะจนเกินไปเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนานๆทีผมคิดว่าคนในพื้นที่แต่ละพื้นที่ที่อยู่ราบลุ่มแม่น้ำโขงน่ะพวกเขามีวิธีที่จะเตรียมการรองรับอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าในกรณีนี้ของไทยจากข่าวของไทยน่าจะเกิดจากการที่มันคาดเดาได้ไม่ถึงหรือตั้งตัวได้ไม่ทันต่างหากซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าจะไปคาดเดาได้อย่างไรกันล่ะคือถ้าคุณเป็นคนพนมเปญแล้วอยู่ที่พนมเปญแล้วมันเคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในปี สองพันสิบเอ็ด เราก็เลยมานั่งพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่ไงว่ามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือไม่แต่ผมดูจากข่าวประเทศไทยการเกิดน้ำท่วมน่ะในบางพื้นที่ต่อให้อยู่ใกล้แม่น้ำโขงก็ตามมันมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากๆหรือการจะเกิดขึ้นในแต่ละครั้งก็ห่างกันไปช่วงเวลาหลายปีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการตั้งตัวรับมือกับเหตุน้ำท่วมมันก็เลยต่างกันด้วยนั่นเองแต่สำหรับหลายๆคนที่อยู่ที่พนมเปญพอเห็นน้ำในปริมาณที่เยอะที่ไหลมาจากทางฝั่งไทยและลาวนั่นนะก็พอจะเตรียมการแล้วก็ตั้งตัวไว้ล่วงหน้าได้อยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือเมืองของทางฝั่งไทยหลายๆเมืองนะแทบจะไม่เคยท่วมเลยหรืออาจจะห่างไปถึงยี่สิบปีจนมันคาดเดาได้ไม่ทันนั่นเองอันนี้คือการแสดงความเห็นของเพื่อนบ้านนะครับซึ่งก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะเขาก็พูดถูกอยู่อย่างหนึ่งนะครับด้วยความที่เมืองของเขา เคยน้ำท่วมในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด นะครับพอเขาดูข่าวจากทางฝั่งไทยเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาก็รู้จักที่จะเตรียมตัวเพื่อจะรับมือกับเรื่องนี้นะครับถ้ามันท่วมเมืองได้จริงๆแต่ถ้าระดับน้ำลดลงก่อนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอันนี้คือตัวอย่างของคอมเมนต์บางส่วนที่เขาบอกว่าถ้าเคยเกิดเหตุการณ์มาแล้วนะครับคนก็จะเตรียมตัวซึ่งก็ต่างจากในไทยในบางพื้นที่นะคือไม่เคยน้ำท่วมมาก่อนเลยหรือน้ำท่วมไปไม่ถึงขนาดนั้นเลยแต่วันนี้มันถึงมันก็เป็นอะไรที่เตรียมตัวไม่ทันนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับฝากติดตามมาต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้สำหรับวันนี้